ค่ะ วันนี้ก็กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะ ก็คือการที่เราจะเชื่อมต่อกับมิติลับอีกแล้วนะคะ เนื่องจากการปลุกให้ตื่นของจิตวิญญาณขั้นตอนสุดท้ายที่ทุกคนทำยากมากนะ 1นะ ขั้นตอนการบรรลุธรรม แล้วก็เป็นกฎของจักรวาลทั่วๆไปของคนที่บรรลุธรรม 1 จิตต้องถูกปลุกให้ตื่น นะ ด้วยการรู้ในอริยสัจรู้ในทุกข์นะคะ 2 จิตก็จะต้องมีในเรื่องของการ ที่เรียกได้ว่าหันมาสนใจในการที่จะแก้ ในความทุกข์ตัวนั้น หนีทุกข์โดยที่จะต้องมาปฏิบัติในกายวาจาใจให้บริสุทธิ์นะ บางคนก็เรียกปฏิบัติธรรม บางคนก็จะเรียกปฏิบัติบูชา พอปฏิบัติแล้วเนี่ย ความอิ่มเอมใจความสุขความปิติ จากสมาธิจากทุกอย่าง ที่เป็นความเบิกบานชุ่มชื้นในจิตก็จะเกิดขึ้นนะ สิ่งที่เราไม่เคยได้ทำ ไม่เคยแบ่งปัน ไม่เคยเป็นผู้ให้ก็จะเริ่มให้คนอื่นเป็น โดยเฉพาะให้ทานบุญแผ่เมตตาประมาณนี้นะคะ การที่เรายากมากในการที่จะทำศัตรูคนที่ทำร้ายเราเนี่ย นะ สิ่งที่เราให้ไม่เป็นเราก็เริ่มจะให้อภัยได้ ให้สูงสุดคือให้ทำเป็นธรรมทานนะคะ ความสุขจะมา ความสุขจะมาการเป็นผู้ให้ เป็นสิ่งที่มีสุขมากกว่าการเป็นผู้รับนะคะ แล้วก็ตัวที่3นะคะ ธรรมธาตุดั้งเดิม พอให้มีความสุขแล้ว ชุ่มชื่นเบิกบานใจแล้ว เริ่มเป็นคนมีใจสะอาดแล้ว ธรรมธาตุดั้งเดิมจะเป็นรางวัล เป็นพลังงานจากต้นกำเนิดนะคะ ที่เป็นคู่แฝด ก็จะถูกประทานให้มา เพื่อช่วยในการกำจัด สิ่งที่เป็นมลทินในจิตใจ ความเศร้าหมอง ความเจ็บแปลบที่ใจ ความเสียใจ ความคิดถึงความอาลัย ความรู้สึกผิดใดๆ จะถูกเยียวยาและก็ถูกกำจัดไปนะ เกิดขึ้นพร้อมๆกัน เยียวยาด้วยนะ เยียวยาเพราะอะไร กำจัดราคะ ความเสียดแทงใจเจ็บใจแล้วนะ เยียวยาให้ความรู้สึกผิดใดๆ การเป็นอาการอกหักใดๆ ความเสียใจใดๆ นะ ความเศร้าสลดใดๆ เกิดจากการเป็นผู้อื่นกระทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจเศร้าโศกเสียใจ รู้สึกสูญเสีย เช่นบางคนเสียบ้านเสียรถเสียเงินเสียอวัยวะ เสียคนที่เรารัก นะ การเยียวยาจะถูกเกิดขึ้นหลังจากถีบ หรือเขาเรียกว่ากระทืบราคะโทสะโมหะ หรือเขาเรียกว่ารื้อถอน หรือเขาเรียกว่าโยนทิ้ง นะ สิ่งเหล่านี้จะถูกโยนไปก่อนจากนั้นนะ กระแส แห่งความสุขสงบ แล้วก็ความมีสมาธิทุกอย่างจะเริ่มเข้ามาหล่อหลอมหล่อหลอมหล่อหลอมนะ จนทำให้ธรรมธาตุดั้งเดิมตัวนี้โอบอุ้ม ทำให้สิ่งที่เรียกว่านะ ราคะโทสะโมหะหายไปอย่างปลิดทิ้งหรือหายไปถาวรนะ สิ้นเชิงไม่กลับกำเริบอีกนะคะ เรียกว่าหายไปถาวร แล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อหายไปถาวรแล้ว สิ่งที่เป็นนิวรณ์มลทินต่างๆก็เริ่มหายไปบ้าง แต่ก็จะมีบ้างถ้าร่างกายอ่อนแอ เพราะว่ากายกับใจเขาเชื่อมกันตัดกันไม่ขาดมันมีสายใย เพราะหนึ่งถ้ายังไม่หมดอายุขัยยังต้องใช้กายนี้อยู่ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้จึงเขาเรียกว่าเขาแค่ ระงับความรู้สึกไม่คิดถึงกายสักพักหนึ่ง รูปรสกลิ่นเสียงได้สักพักหนึ่ง เขาเรียกว่าระงับ เขาไม่เรียกว่าแยกธาตุแยกขันธ์แยกอะไรนะ มันแยกกันไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังมีเนื้อตัวชีวิตอยู่ นะ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าแค่น้อมจิตแวบไปตรงนั้นแวบไปตรงนี้ นี่แหละคือสิ่งที่การสอนธรรมพูดธรรมบางครั้งเนี่ยมันเข้าใจยากนะ เนื้อตัวชีวิตเนี่ยคือขันธ์ทั้งห้า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางอย่าง มีความแกร่งหรือมีเขาเรียกว่าอินทรีย์มีพลังในบางอย่าง ถ้าบางคนเนี่ยนะจิตเขาเนี่ยจะแข็งแรงจะดีนะนิวรณ์ต้องหายไป เพราะฉะนั้นนะจะมาง่วงเหงาหาวนอนแล้วอดนอน แล้วบอกว่าตัวเองแบบตัดนิวรณ์แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ เพราะการหาวนอนการที่เป็นคนลังเลสงสัยในการปฏิบัติธรรม การที่เป็นคนฟุ้งซ่าน นะการที่เป็นคนหงุดหงิดขี้โกรธ โกรธนู่นโกรธนี่เนี่ยคือมีนิวรณ์ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะให้มันทรงพลังทรงญาณทรงฌานเหมือนคนที่เขาเรียกว่าจิตเขาสะอาดเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่แหละคือความ ที่เขาเรียกว่าฆราวาสเนี่ยอ่อนแอตรงนี้ เพราะฆราวาสเนี่ยเอาเวลาทั้งหมด8ชั่วโมงบางทีไปทำงานบนโลก ทำให้ต้องยืนเดินนะนอนไม่ได้นะ ตรงนี้แหละทำให้อาการอ่อนแอของร่างกายส่งผลต่อจิตใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกายกับใจตัวเนี้ยเขาก็จะต้องไปด้วยกันนะ จะมาบอกว่าแยกธาตุแยกขันธ์เนี่ยนะเอาง่ายๆ เหมือนเราเนี่ยนะเจ็บป่วยด้วยอะไรอยู่ เช่นเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ตาม ถ้าเราทานยานะอาการง่วงเหงาหาวนอนฤทธิ์ของยาหรือผลข้างเคียงของยาตัวเนี้ยมันก็ไปกล่อมประสาทนะไปทำให้การเช้งของสมองการผลิตสารเคมีต่างๆเนี่ยเช้งไปด้วย เพราะฉะนั้นพลังจิตเนี่ย นะ จะไม่สามารถที่จะเล่นฤทธิเดชได้ยาวนาน หรือสมาธิ จะมีสมาบัติมั่นคงเนี่ย คงไม่เท่ากับคนที่เขาปกตินะ เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าคนที่มีนิวรณ์ห้าคือคนที่บรรลุธรรมยาก เพราะเขาเรียกว่าเป็นศัตรูของการบรรลุธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัดหมดหรือยังอารมณ์ไม่พอใจอารมณ์ รักในรูปห่วงใยในนู่นนี่นั่นก่อนจะนั่งสมาธิไม่เป็นไรนะ ถ้าบางคนบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวต้องทาไนท์ครีมก่อน เดี๋ยวต้องทาเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าทำให้ผิวไม่แห้งโลชั่นอะไรเงี้ย ฆราวาสทำไปเลยนะแต่พอจะปฏิบัติตัวเนี้ย นะ ให้ ระงับสิ่งที่เป็นอกุศลให้ได้นะสมาธิก็มาในช่วงแรกอยู่แล้วนะระงับอกุศลให้ได้สมาธิญาณที่หนึ่งนะปฐมญาณเนี่ยมีอยู่แล้ว นะ พอเราระงับ ความคิดกุศลด้วย นะ ความคิดกุศลวิตกวิจารก็คือการที่เขาเรียกว่า นะสั่งสอนจิตด้วยธรรม พิจารณาธรรม ตัวนี้ก็ต้องทิ้งไปด้วยพอทิ้งไปปุ๊บเนี่ย นะ มันก็เข้าสู่ฌานที่สองหรือเขาเรียกว่าทุติยฌานนะคะตัวเนี้ยเรารู้เราก็คือเอามาใช้ในชีวิตประจำวันท่านบอกจะอยู่ในฌานใดฌานหนึ่ง ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเล่นระดับถึง9ระดับก็ได้ นะอยู่ในฌานที่หนึ่งแต่อยู่นานได้ก็โอเคนะไม่เป็นไรยังอยู่ในรูปร่างในรูปร่างจะดูส่วนไหนถือว่าเป็นรูปร่างหมดนะเรียกว่ารูปสัญญาเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่าทำอานาปานสติรู้ลมหายใจนู่นนี่นั่นแล้วแต่คือแล้วแต่จริตของคนแต่สำหรับตัวพี่วันถูกพ่อสอนมานะเพื่อให้จิตพี่วันตั้งมั่นที่เดียวไม่เลี้ยวที่อื่นเวลาพี่วันสงบนั่นคือก่อนจะทำให้เตือนตัวเองว่าทำเพื่อ การเข้ามรรคผลนิพพานพี่วันจึงจะหายใจเข้านิพหายใจออกผ่านนะคะทำนิดๆแล้วจากนั้นก็ทิ้งคำบริกรรมวันนี้นะถ้าพ่อใหญ่มาสอนหรือใครมาสอนก็ตามนะ เราจะต้องนะมีครูบาอาจารย์ที่ท่านสูงนะตัวพี่วันเป็นแค่พี่คนหนึ่งที่ถูกยกจิตมานะพี่วันไม่เคยบอกว่าพี่วันเป็นครูบาอาจารย์เพราะหนึ่งพี่วันยังไม่ได้เลิศประเสริฐสูงสุดนะคะ ยังไม่ได้เลิศประเสริฐสูงสุดธรรมบางธรรมไม่รู้ก็ต้องถามท่านเพราะฉะนั้นพี่วันเป็นแค่เพื่อนกัลยาณธรรมเป็นแค่พี่คนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มน้องๆแล้วก็เจอปาฏิหาริย์ใบไม้นอกกำมือนะพี่วันจึงมาบอกว่าใบไม้นอกกำมือมีอยู่จริงแล้วก็ไปได้เร็วด้วยนะคะด้วยการที่หนึ่งไม่จำเป็นต้องเก่งอะไรสักอย่างแต่สิ่งที่เราจะต้องเก่งคือการที่ปฏิเสธการเกิดเพราะการเกิดเป็นทุกข์นะ จบไหมจบที่เดียว รู้ทำอะไรมากมายไหมรู้ไปแต่ถ้าไม่ได้ปฏิเสธการเกิดรู้ไปแต่ถ้ายังอยากจะเกิดก็แสดงว่ายังไม่รู้ต้น ตระกูล นะรากเหง้าของอวิชชา นะ ฝึกทำมาเยอะแยะรู้ไปหมดแต่ไม่ถึงธรรมมีเยอะนะ มีเยอะรู้ทั้งพระไตรปิฎกแต่ไม่ถึงธรรม เพราะใจมันยังไม่เจอคำว่าเข็ดหลาบ ใจยังไม่เจอในความที่เขาเรียกว่าประสบการณ์ตรง จากการที่มันเจ็บลึกๆใจตรงเนี้ยที่มันเคยเจ็บที่มันเคยแค้นที่มันเคยริษยาที่มันเคยรู้สึกว่ามันอยู่ไม่ได้มันนะถูกทิ้งถูกเทนะยังไม่เจอตรงนั้น ยังไม่เจอคำว่าไม่มีเงิน แล้วยังจะต้องขึ้นลงขึ้นศาล ยังจะต้องไปสู้ในสิ่งที่เราเนี่ยไม่รู้แล้วไปเซ็นด้วยความไม่รู้เจอกฎของธนาคารเล่นงานไม่รู้กี่ร้อยข้อ นะ สุดท้าย นี่แหละ ท่านจึงบอกว่าถ้าเกิดมาแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์อยู่ นะ และยังไม่ศึกษาว่าตัวเองเนี่ย นะ อยู่ในความทุกข์ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วเมื่อไหร่นะ จะบรรลุธรรมได้ แค่วิธีที่เดินในแต่ละวันก็เดินไม่ถูก แต่อยากที่จะสิ้นทุกข์ถาวร ท่านจึงเคยว่านะ ท่านชลิน คอยแต่กลัวว่าพ่อพระพุทธเจ้าจะเป็นใหญ่กว่าตัวเองคอยแต่กลัวลาภสักการะจะหายไปจากตัวเอง จึงรู้ว่าฤทธิ์พ่อพระพุทธเจ้ามีอานุภาพมากจึงพยายามปกปิด นะจึงพยายามไม่กล่าวแต่กล่าวแต่เรื่องตัวเองเป็นพระอรหันต์และเรื่องอะไรจะไปกราบพ่อพระพุทธเจ้า นะ จนพ่อพระพุทธเจ้าต้องแสดงอะไรบางอย่างที่เป็นฤทธิ์นะต่อให้เธอบูชาไฟต่อให้เธอบูชาพญานาค ต่อให้เธอบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาล นะ แต่ตัวเธอยังไม่รู้เลย หลอกตัวเองว่าตัวเองเป็นอรหันต์แต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยปฏิบัติเนี่ย ถูกต้องตามที่จะเป็นพระอรหันต์ไหมเนี่ยท่านจี้ใจดำถูกปุ๊บเนี่ยนะ มีญาณโลกีหมดเลยแต่ญาณที่จะเป็นนะ เรียกว่า อาสวัคยญาณไม่มี แล้วจะเป็นอรหันต์ได้ยังไงนี่คือสิ่งที่พี่วันเนี่ยนะ ที่พี่วันกล้าเอาคำพูดนี้มาพูดที่พี่วัน รู้เรื่องตรงนี้เป็นเพราะพยานบารมีของพระองค์ท่านเนี่ยส่งเรื่องราวอย่างนี้มานะเพื่อเวลาพี่วันเจอใครที่เขาปรามาสหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่วันก็จะเชิญญาณเพื่อที่จะไหน นะอย่างน้อยๆทำให้ตัวคนนั้นสะดุ้งบ้าง เพื่อจะรู้ว่า สิ่งที่เขากำลัง นะแสดงตัวตนออกมาหรือสิ่งที่เขาอ่ะยังไม่รู้เลยกระทั่งว่าเวลาเป็นพระอรหันต์เนี่ยเช็คตรงไหน นะ สิ่งตรงนี้แหละ คือเกราะคุ้มกันหรือการที่ท่านให้สิ่งที่ประเสริฐสูงสุด ที่ให้การส่งสัญญาณต่างๆมาในสภาวะจิตเรียกว่าจิตมีความรู้สึกเป็นทิพย์นะคะตัวนี้ก็ความรู้สึกเป็นทิพย์ก็แล้วแต่ ใครจะได้ครูบาอาจารย์ที่ท่านเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าจับร่าง เนื่องจาก 2,500 กว่าปีต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นเกือบ 2,700 แล้วเนี่ย 2,700 เนี่ยเทพเทวาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เนี่ยท่านก็จะลงมาทำงานปกป้องดูแลพระพุทธศาสนาจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้นะ ศาสนาก็จะมีแฝงมาด้วยคนที่เป็นนักบริหารเข้าไปใน วัดก็จะมีเรื่องมากมายซึ่งเราเป็นฆราวาสสิ่งที่เรา ส่งบุญให้เราก็อยากให้พระพุทธศาสนาสืบทอดไปจนลูกหลานเหลนโหลนเราได้รับธรรมที่ดีนะเราก็สนับสนุนถ้าดูแล้วเนี่ยสิ่งไหนที่มีคนเบียดบังหรือเรียกว่าเอาสิ่งที่เป็นพระพุทธศาสนาตัวนี้ไปหา ในช่องทางที่แบบไปหลอกคนเลยประมาณนี้นะเราก็ พูดทางจิตกับเบื้องบนไป ขอให้ท่านกำจัดขอให้ท่านเนี่ย ช่วยเมตตาลงมาดูแลพระพุทธศาสนาด้วยแม้เราเห็นเราเป็นแค่เม็ดทรายเล็กๆเราไม่สามารถที่จะมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่จะไปทำให้เรื่องราวที่เขาทำไม่ดีปรากฏเพราะบางทีเนี่ยนะ คือตรงไหนก็ตามถ้ามีองค์กรเกิดขึ้นถ้าองค์กรตรงนั้นสนับสนุนในการทำผิด ก็จะทำให้ความผิดตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะตรวจสอบหรือว่าเปิดโปงได้ตัวนี้จะต้องใช้พลังทิพย์ของเราตัวเนี้ยทูลขึ้นไป นะ ทูลขึ้นไป นะ วันนี้พี่วันก็แค่เป็นเม็ดทรายเล็กๆอันหนึ่งซึ่งเป็น พี่ๆแล้วก็น้องๆของฆราวาสนะคะแล้วก็เราก็จึงมารู้ว่าใบไม้นอกกำมือมีอยู่นะ นั่นคือทีมฉุดช่วยพระนิพพานนะคะ ทีมฉุดช่วยพระนิพพานมีทั้งผู้คุมกฎ มีทั้ง ผู้ที่เป็นพระรัตนตรัย มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทั้งมิติลับที่บรรลุธรรมนะคะมีเทพเทวาแล้วก็พรหม นะคะที่เป็นทีมหรือแกนนำแล้วก็มีทีมลูกน้องของท่านมหาราชทั้งสี่ นะ เป็นผู้เทิดทูนเรื่องราวต่างๆของมนุษย์ผู้ประพฤติดีตัวนี้ขึ้นไปวันนี้พี่วันก็ขออนุญาตนะคะ ขอองค์พระเบื้องสูงเมตตาจดรายชื่อของผู้ที่ร่วมปฏิบัติบูชาแล้วก็ข้ามมิติไปฝากจิตจนถึงอธิษฐานขอจบกิจชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเพราะการเกิดเป็นทุกข์วันชิตาวันชานนท์ได้รับการถูกยกจิตจากคุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสีในทุกพระร่างทุกพระนามทุกพระวรกาย ขอ สมเด็จพ่อเมตตาช่วยให้ท่านมหาราชทั้งสี่และลูกน้องของพระองค์ท่านจดชื่อนามสกุลพุทธบุตรไปประกาศที่เขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นแกนกลางในการเชื่อมต่อทุกมิติ เพื่อประกาศว่าคนเหล่านี้ ต้องการที่จะเป็นอริยเจ้าและสิ้นทุกข์ถาวร เลิกที่จะมาเรียนรู้ในสามโลก วันนี้ลูกวัลชิตาควรไม่ควรแล้วแต่พระองค์จะเมตตา อิติสุคโต นะโมพุทธายะ นะมะพัทธะจะภะกัสสะ นิพพานะสุขัง นิพพานะปัญจโยโหตุ วันนี้ ลูกวัลชิตาขอให้วิดีโอตัวนี้เป็นวิดีโอที่ได้มีการเชื่อมต่อขอพยานบารมีในการช่วยเหลือเรื่องคนป่วยก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเริ่มปฏิบัติแล้วนะคะ